สวัสดีค่ะ เซลล์น้อยหนาจาก Snooker Society ค่ะ วันนี้พามาเที่ยวแถวโซนบางใหญ่นะคะ เข้าสู่ธรรมชาตินิดนึงนะคะ ถ้าสังเกตง่ายๆนะคะ ลูกค้าถนนเนี่ยจะอยู่ คลองถนนนะคะ มันจะเป็นป้ายบางบัวทองนะคะ อยู่ตรงข้ามกับอนามัย นะคะ คือมองง่ายๆเลยจะมีแทงน้ำสีขาวสูงๆนะคะ อยู่ตรงข้ามนะคะ ค่ะ ส่วนป้ายก็สังเกตง่ายๆนะคะ จะมีป้าย Fiat Snooker Club ค่ะ สีดำขาว ป้ายจะสีดำคือสังเกตง่ายๆเลย Fiat Snooker Club เด่นมาก ลานจอดรถกว้างขวางนะคะ ลูกค้ามีต้นมะม่วงด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเกิดมาเล่นแล้ว มีที่จอดรถรับรองแน่นอนนะคะ รวมไปถึงด้านหลัง นะคะ ตรงนี้ก็สามารถ จอดรถได้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ของทางร้านนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะมีโซนให้นั่งสูบบุหรี่นะคะ มีเก้าอี้ให้นั่ง เดี๋ยวจะพาชมข้างในค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของชื่อนะคะ น้องเฟียสค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนุ่มหล่อของเรานะคะ ที่นี่ก็เพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Fiat Snooker Club คะ
เป็นชื่อของตัวเองด้วยครับแล้วคุณพ่อ อยากให้
ค่ะ
มีกิจการเป็นชื่อนี้ครับ
อ๋อ ก็คือเป็นธุรกิจครอบครัว
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าน้องเฟียสเป็นนักกีฬาของจังหวัดนนทบุรีด้วยใช่ไหมคะก็คือชอบในการแทงสนุกเกอร์
ใช่ครับ ครับ
พาไปดูผลงานหน่อยค่ะ
ได้
คือเซลล์เนน่าแอบเห็นว่าถ้วยรางวัลเยอะมาก
ก็
ๆ ค่ะ
มี
อันนี้ก็เป็น ผลงานที่น้องเฟียสไปแข่งมาแล้วก็ชนะเลิศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันไหนภูมิใจที่สุดคะ
ก็เป็นเหรียญทองครับ
อ๋อ
กีฬานักเรียนครับ ใช่ครับ
ก็คือน้องเฟียสเล่นแทงสนุกเกอร์มาตั้งแต่ตอนเด็กเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วทำไมถึงถึงเปิดสนุกเกอร์ขึ้นมา
อยากให้
ค่ะ
คนแบบพื้นบ้านนะครับได้มาสัมผัสกับโต๊ะสนุกเกอร์ที่มาตรฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออยากให้เยาวชนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
ได้แทงสนุกเกอร์ที่กับโต๊ะที่มีคุณภาพนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ก็เป็นคลับที่รู้สึกว่าก้าวมาแล้วมันรู้สึกอบอุ่นนะคะ
ครับผม
มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
มีทั้งหมด ห้า โต๊ะนะคะ
ครับ
เป็นโต๊ะทรงสตาร์นะคะ ชิ่งเหล็กหมดเลย แล้วก็สีโต๊ะน้องน้องเฟียสเป็นคนออกแบบเองหรือเปล่า
อ่าช่วยออกแบบกับพ่อครับ
อ๋อ ก็คือจะเป็นคนแบบว่าออกแบบเองหมดเลย
ครับผม
นะคะ ป้ายพี่พี่แอบเห็น Fiat Snooker Club อันนี้ก็คือหนูอยากมีเป็นเป็นของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม สวยมากค่ะ สีโต๊ะนะคะก็จะเป็นสีดำจะเป็นสีเงินนะคะ ตัดด้วยสีดำแล้วก็โปรยด้วยมุกนะคะ
ครับ
จะเป็นโต๊ะทรงสตาร์ชิ่งเหล็ก แอบเห็นลูกก็จะเป็นลูกอารามิก หนึ่ง จี ด้วยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงผ้าสักหลาดด้วย ใช้ตัวท็อปเลยนะคะหกหกแปดแปด
ใช่
Maximum Base ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า feel แบบแข่งขันนะคะ ใครได้แทงก็คือชอบทุกคนเนาะ
ใช่
ค่ะ อันนี้น้องเฟียสคิดชั่วโมงเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นโต๊ะที่ไม่มีฮีตเตอร์ค่ะ
ถ้าไม่มีฮีตเตอร์ผมคิดชั่วโมงละร้อยสี่สิบครับแล้วก็มีโปรโมชั่นซ้อมเดี่ยวคิด
ร้อยสี่สิบ ค่ะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเจ็ดสิบครับ
อ๋อ ก็คือถ้าซ้อมเดี่ยวจะอยู่ที่ชั่วโมงละ เจ็ดสิบ บาท
ใช่ครับ
ส่วนโต๊ะที่ติดฮีตเตอร์นี่ก็จะมีแค่โต๊ะเดียวเนาะที่พี่เห็น
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ ห
ชั่วโมงละร้อยหกสิบครับซ้อมเดี่ยวก็ลดครึ่งราคาเหมือนกันครับ
นึ่งร้อยหกสิบ อ๋อ ค่ะ ก็สีม่วงนี้นะคะ สีม่วงตัดเงินก็จะเป็นโต๊ะที่ติดฮีตเตอร์ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวพระเอกของที่ร้านคือน้องเฟียสเอาไว้ซ้อมเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ ตัวนี้จะติดฮีตเตอร์นะคะ จะอยู่ที่ชั่วโมงละหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่
ถ้าซ้อมเดี่ยวก็จะอยู่ที่ แปดสิบ
แปดสิบบาทครับ
ชั่วโมงละ แปดสิบ เท่านั้นนะคะ คือราคาโปรโมชั่นก็น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ส่วนโต๊ะอื่นก็จะเป็นโต๊ะที่ไม่มีฮีตเตอร์ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนเนาะ ห้องน้ำผู้หญิง
ครับ
ห้องน้ำผู้ชาย แล้วก็รวมไปถึงห้องสูบบุหรี่นะคะ
ก็ สูบบุหรี่ใช่
ข้างนอกก็สูบได้เนาะที่พี่เห็นพื้นที่กว้างๆนะคะ
ได้
โต๊ะก็จะเป็นโต๊ะที่ออกแบบด้วยน้องหมดเลย Fiat Snooker Club
ครับผม
รวมไปถึงโคมไฟ <laughs> คืออลังการมาก
ครับ
เป็นโคมไฟ อันนี้จะเป็นโคมไฟที่จัดในแข่งขันที่พี่ที่พี่เห็นนะคะ
ครับ
จะเป็นไฟที่สว่างในการแทงนะคะ
ครับ
สวยงามมาก รวมไปถึงพรมสีร้านคือน้องเฟียสเป็นคนที่ออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะอืมก็จะมีโซนนั่ง
ใช่ครับ
มีเก้าอี้ โซฟา แล้วก็รวมไปถึงใครที่มานั่งเล่น หรือว่ามานั่งรอเพื่อนก็จะมีเก้าอี้ให้พักผ่อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
มีเครื่องดื่มขายอาหารอ่านี่ก็จะเป็นโซนนั่งพักผ่อนนะคะ
ครับผม
ก็จะมีเครื่องดื่มน้ำให้บริการนะคะ
ใช่ครับ
เปิดตั้งแต่
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ครับผม
ว้าว สวยงามมาก อันนี้ก็คือหลักๆคือน้องเฟียสมาดูแลกับพี่สาวเหรอคะ
ใช่ครับ
พระเอกของเราก็คือโต๊ะสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีโซนแบบว่า feel นั่งแข่งขัน
ใช่ครับชม
อ้าว
รับชมครับ
รับชมก็คือในอนาคตนะคะ จะมีการไลฟ์สดแล้วก็การแข่งขันเกิดขึ้น
ใช่ ครับผม
น้องเฟียสก็เลยจัดเก้าอี้ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ใน feel นี้
ใช่
นะคะ พี่ก็ว่าแล้วนี่ต้องเป็นตัว top แน่เลย สีม่วงตัดเงินนะคะเพราะว่าติดฮีตเตอร์อยู่ตัวเดียวแล้วก็จะมีที่นั่งดู
ครับ ใช่
ไลฟ์สดนี่เดี๋ยวต้องต้องขอ ไอ ดีไว้นะคะ จะได้ติดตามแฟนคลับ แล้วก็มีโซฟา
ครับ
โซฟานั่ง สองฝั่งนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใครมาแล้วไม่มีที่นั่ง นะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ มีปลั๊กอ่ามีปลั๊กไฟให้สำหรับใครที่พกโทรศัพท์มาไลฟ์สดเนาะ
ครับผม
<laughs> อำนวยความสะดวกนะคะ ทุกโต๊ะก็จะมีไม้คิวให้นะคะสำหรับใครที่มาเล่นสนุกเกอร์ ที่โล่งสบายตากว้างขวาง รองรับได้เป็นร้อยคนนะคะ แล้วก็จะมีบาร์
ใช่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์ สาวสวยของเรา อันอันนี้ใครคะแนะนำได้ไหมเอ่ย
พี่สาวครับ
พี่สาว พี่สาวน้องเฟียสเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นคนที่มาช่วยหนูดูแลตรงนี้
ใช่
ค่ะ Fiat Snooker Club ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจเนาะ
ใช่
เป็นธุรกิจครอบครัว
ครับ
ค่ะ น้องเฟียสมีอะไรที่แบบว่าอยากฝากถึงแฟนคลับ แล้วก็เยาวชนที่เขาชอบเล่นกีฬาสนุกเกอร์บ้าง
ก็อยากให้ได้มาลองสัมผัสเองอะครับ
ครับผม
กับโต๊ะที่มาตรฐานครับ
ค่ะ ก็น้องเฟียสก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดมีลูกค้าหรือว่าพี่ๆน้องๆอ่ะอยากให้เราอ่ะช่วยแนะนำการแทงสนุกเกอร์ได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ผมแนะนำให้ได้สำหรับ เบสิก เริ่มต้นครับ
ค่ะ
สำหรับท่ายืนการเข้าเหลี่ยมอะไรอย่างงี้ผมสามารถ เป็นที่ปรึกษาให้ได้ครับ
ค่ะ คือมาแล้วเจอเฟียสแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนครับอยู่ตลอดเลยครับ
ค่ะ อยู่ตลอด หรือว่าใครจะสอบถาม
ครับ
โทร โทรหาเฟียสเนาะ
ได้เป็นเบอร์
ค่ะ
ศูนย์เก้าสอง ครับสองแปดศูนย์
ค่ะ
สองแปดห้าเจ็ด ครับ เป็นเบอร์ผมเองครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ให้ให้น้องเฟียสทิ้งท้ายหน่อยนะคะ
ได้ ก็ ไปไม่ถูกแล้วพี่
<laughs> เชิญชวน
เชิญชวน
ค่ะ
ให
ใคร
้
ค่ะ
ฝาก Fiat Snooker Club ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้มาลองสัมผัสนะครับ
ค่ะ
กับสถานที่ที่มาตรฐานนะครับ
ค่ะ ก็คือน้องเฟียสตั้งใจมากสำหรับที่แห่งนี้อยากให้เยาวชนทุกคนหรือว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้มาลองสัมผัสนะคะ
ครับ ใช่
ฝากน้องเฟียสสนุกเกอร์คลับด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ